ครับกรงนกคุ้มนะครับกรงต่อนกคุ้มนกคุ้มนะครับ นี่ครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ครับสวัสดีครับเก่งคนเมืองแพร่ KK ฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับ นี่ครับวันนี้ก็ มีสินค้ามารีวิวอีกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ เขาเรียกว่า อะไรเนี่ยเรียกว่า กล่องพาต่อนกคุ้ม นกคุ้มบ้านผมเรียกนกคุ้ม กล่องพาต่อนกคุ้มนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆนะครับ นี่ครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ มาจากใต้นะครับ มาจากนราธิวาสครับ ลายจะทำสวยกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่แต่นี่ผมบอกให้เขาทำแบบนี้พอถ้าทำลายสวยเกิน แบบในภาพนี้ผมกลัวนกจะไม่เข้า <laughs> แต่มันก็ถ้าจะ เข้าครับถ้านกหมัน นี่ครับโอเคนะครับ สวยนะครับสวยๆนี่ เดี๋ยววิธีนะครับวิธีก็จะ ทำให้ดูเนาะ ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ ไม่เคยใช้นะครับ ไม่ถนัดนะครับ แต่ว่าสั่งมาเพราะว่าสวยงามนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับราคา 2,300 รวมส่งนะครับ สวยๆนะครับนี่ครับ การขึ้นของเขาก็จะประมาณนี้ กล้องอาจจะไกลไปหน่อยนะครับการขึ้นของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นกมันก็จะมา เข้ามาจิกมาไล่ตีกันนะครับเข้ามาจิกมาไล่ตีกัน นี่ครับก็จะหยอกนี่ครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ครับแล้วก็งับแบบนี้ไปไหนไม่ได้ครับเอานกใส่ข้างในนี่นะครับนกใส่ข้างใน นกคุ้ม นี่ครับวิธีการเก็บ นี่ครับเป็นสลักเป็นอะไรไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูกครับเนาะนกใส่ข้างในครับปิดเปิดด้านหน้าครับปิดเปิดด้านหน้า เดี๋ยวนะ นี่ครับปิดเปิดนก ใส่นกด้านหน้านี่นะครับ ใส่นกด้านหน้านะครับ นี่ ครับใครสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ใหม่ๆแกะกล่องนะครับแกะกล่องมาโดยไม่รู้นะครับ ก็นึกว่าเป็นอะไรส่งมาจากที่ไหนนะครับก็เลยแกะไปก่อนเลยไม่ได้แกะสดๆให้ดูนะครับ นี่ครับ ความกว้างความ ยาวของเขาก็พอดีพอดีนะครับดูแล้ว สวยนะครับสวยสังเกตฝ่ามือผมครับ ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่ กำลังดีนะครับ ความกว้างของ ข้างหน้านี่ อยู่ที่30 เซนนะครับประมาณ31 เซนนะครับ31 เซน ความสูง ตั้งแต่ข้างล่างนะครับวัดทางพื้นมาประมาณ29นะครับ29นี่ครับ ความลึกของเขานี่ ประมาณ22ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นะครับ ข้างในของเขานี่ความกว้างอยู่ที่ประมาณ18ครับ18 18สูง18เหมือนกันครับพอดีพอดีนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้เนาะ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับนี่ครับ2,300รวมส่งครับงานสวยๆนะครับ นี่ จานแกทำส่งมาเลเซียนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับสวยๆ ครับก็ไม่มีอะไรมากครับเก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่ครับวันนี้รีวิวกรงนกคุ้มนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ครับสวัสดีครับ